วันนี้เรามาเจอนางเอกของผมนะครับ คือคือแอร์พี่แบบเสียใจมากเลยนะ หนูมาเล่นเพลงให้พี่อ่ะครั้งแรกที่เจอกันที่เพลงไป
ได้ จำไม่ได้
ไปออกออกไปออกกันไหมเออของพี่ดอน
ใช่
ครั้งแรกที่ร่วมงานกัน แล้วผ่านไปอีกประมาณสักสี่ปีแล้วจำกันไม่ได้เพราะไม่ไม่เขาสวยขึ้นก็สวยขึ้น
สี่ปีเหรอ ไม่ใช่
สวยขึ้นและดังขึ้น
งานมันเยอะก็เลย
งานมันเยอะโอเค วันนี้มาดูหนังลบหลู่เนาะ
เอางี้นะ
อ่า
หนูเปิดมาเปิดหนังมานี่คือหนูจำพี่ไม่ได้
จำพี่ไม่ได้
เพราะพี่ใครเขียนคิ้วให้พี่คะ
<laughs>
ใครเขียนคิ้วให้พี่คะ
ไอตัวนั่นแหละไอตัวนั่นแหละ
คือแต่ละ character ไม่ไม่ไม่ซ้ำกันเลย คิ้วคือทรงวันละคิ้ววันละอันอะ
โอเคมันละคิวมันจริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นแต่เพียงแต่ด้วยความหนังเรามันมันเรื่องราวมันเยอะเราก็ต้องกระชับนิดนึงอะไร
อืม
ให้มัน ให้มันกระชับมากขึ้น
คือชาร์
อ่ะขึ้นชาร์ลส์แล้วดูหนังเป็นไงบ้างครับ
ชาร์ ก็สนุกดีค่ะ ชอบคิ้วพี่
เอาชอบคิวพี่โอ้โหดังเพราะคิวเลยนะเนี่ยโอเคน้องขอบคุณน้องแอร์มากที่มาดูหนังเรานะ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสได้ร่วมงานกันเนาะ
ได้
ต่อไปอ่าถ้ามีเรื่องใหม่แล้วเดี๋ยวยังไงก็ต้องแอร์ นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากแอร์สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ